โอ้โห กดโซโล่ชนะรัวขนาดนี้โดยโตโร่สายเวทครับ สวัสดีครับ ผมบอมคนป่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโตโร่สายเวทกัน ซึ่งโตโร่เวทเนี่ยผมได้มาจากไลแคนจะไปนะ ซึ่งไลแคนเนี่ยเขาเป็นโค้ชทีมเบคอนชุดปัจจุบันนี้เลยนะครับ แล้วผลจากการที่ผมลองไปเล่นในโหมดโซโล่นะ ชนะทุกเกมครับทำ damage อันหนึ่งและรับ damage อันหนึ่งทุกเกมเลย แล้วพอผลมาแบบนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะ ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเซตนี้ปากันเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กัน เริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับ จากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
โอเคเข้ามาเกมแล้วนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมใน rank คอนเสิร์ตดาวนะครับ ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะ แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ แต่ก็ในส่วนของรูนะครับ ก็ตามหน้าจอนี้เลยนะ ก็จะมีติดคีย์ขึ้นมา2เม็ดด้วยนะครับ เพราะโตโร่เนี่ยเอาจริงมันได้ต่อยค่อนข้างบ่อยนะ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าซาต้านี่ มันน่าจะเก่งกว่าคู่ roam เขานะ คู่ roam mage เขานะ ก็เดี๋ยวผมผ่านเรื่องเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนรอเลี้ยวครับลอยมา ได้อยู่ครับได้อยู่ครับมาเลย แบ่งโดนไป2ครับ ขาดอีกนิดนึงครับไอทีตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ แต่ว่าแลกกันไปครับ ช็อตนี้คุ้มนะครับเนี่ยเพราะว่าเราได้ first blood นะ
You have been defeated.
ทีนี้เรามาอธิบายโตโร่กันคร่าวๆนิดนึงนะครับโตโร่เนี่ยมันจะอึดมากๆนะถ้าเราใช้ skill 2ในการบล็อก damage ได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าหากโตโร่มี cooldown น้อยๆนะครับ มันก็จะทำให้โตโร่เนี่ยอึดขึ้นนะ แล้วก็ในส่วนของอาโกนี่เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการเพิ่มเลือดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีลด cooldown แล้วก็มี damage เวทนะ แต่ว่าสิ่งที่ไม่คุ้มค่าจริงก็คือพลังเวทที่ได้จากอาโกนี่เนี่ยมันไม่ช่วยอะไรเลย ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาถักป่านนิดนึงนะครับ โอ้ระแวงครับ flicker ซาวิโอครับ แต่ว่าไม่ตายครับ โดนสวนครับเรียบร้อยเลย เอาจริงทีมเรานี่ค่อนข้างเก่งตอนเลเวล 4นะครับ ตอนนี้สตาร์ได้ไป2 kill นะ แล้วเพื่อนเรานี่เหมือนจะไม่เอา creep กองนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเราเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะครับงั้นเดี๋ยวเราได้โดยคนเดียวนะ ส่วนแวนนี่โวยวายช็อตตะกี้นะครับ <laughs> น่าสงสาร แล้วคิวเลนนี่อยู่นอกระยะ creep ตัวเล็กนะแต่ว่า creep ใกล้ตายแล้วนะครับ โอ้โหต่อยไม่ทันด้วย ร้อยโอเดอร์บัมนี้ครับเสียบเลย โอ้คิวเลนครับเข้าพลาดนิดนึง มาตาเครื่องต่อครับโอ้โหเรียบร้อย ข้างหลังนี่ยังนัวกันอยู่นะครับ โอ้โหแล้วลัมเบอร์ยังดู โอ้โห ลัมเบอร์จะฆ่าซาต้าด้วย สุดเกิน
An enemy has been defeated.
แรงคอนต้นนี่ไม่ค่อยงก creep เท่าไหร่นะครับปล่อย creep เยอะมากเลย ตะกี้แวนน่าจะถึงเสี่ยงมาเอา creep หน่อยนะครับ ผมก็คำให้อยู่นะน่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวได้มังกรเสร็จนี่ต่อบูได้เลยนะครับอ้าวเดี๋ยว <laughs> คิวเลนไปไหนแล้ว ตะกี้ทางวัตถุไฟเนี่ยเขาจบทางเลนบนนะครับ เราได้มังกรเนี่ยอันนี้น่าจะเอาบูต่อนะแต่ไม่เป็นไรครับเราเอาเองก็ได้ รับไปก่อนเพื่อนโอ้นี่จะได้ทีนี่คุ้มเลยนะ เก็บ skill ด้วยนะครับเอาไว้หนีนะเพราะว่าเราไม่มี flicker นะ แน่ เกือบได้อีกอันหนึ่ง <laughs> บัตมาก่อน โอ้ซาต้าครับปิดทางระเบิดไปได้ครับ เฮ้ยบัตมา ขอฆ่าก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้แล้วไวโอครับยิงแรงเหลือเกินครับตรงนี้ ตามอีกไหมเนี่ย โอ้มาหลอดมาครับเดี๋ยวรอให้นิดนึง ยังไงดีมาหลอด โอ้มาหลอดเลือกที่จะเอาเราครับเสร็จเลยยิง แล้วเจอบัตเตอร์ไฟตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมรอได้นะผมมี skill 2อยู่นะครับ โอ้โหเพื่อนเปิดครับตรงนี้
Towards the body.
หนวลใหญ่เลยครับโอ้โหแล้วมาอร่อยครับไฟอย่างแรงเรียบร้อยเลยครับ ค่า2ก็บล็อกไม่อยู่ครับแรงเหลือเกิน มาครับเกิดแล้วครับเกมนำอยู่หน่อย แหวนนี่สกอร์ดีเนี่ย3-1-5นะครับ แต่ก็บัตเตอร์ไฟครับการเงิน 2,000 ครับ เงินไม่ต่างเท่าไหร่นะ อ้าวไอโอกิ้งมาเฉย พยายามส่องดีๆนะ ซาต้าเมียตีนะครับบินเลยเพื่อนนั่นแหละครับผม โอ้โหพัด นิดเดียวโอ้โห cooldown ไม่ทัน โอ้แล้วคิวเลนมาต่อครับไหลต่อได้ตรงนี้ โอ้นิดเดียว แล้วพอไวโอนี่มาการตรงกลางครับก็กลายเป็นว่าลัมเบอร์กันบ้านคนเดียวครับ <laughs> กันไม่อยู่ครับ นะครับเกิดแล้วครับ ในเกมนี้เราขึ้นไปซับสำเร็จขึ้นมานะเพราะว่าในช่วงต้นเกมหน่อยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าบัตเตอร์ไฟมันไหลง่ายครับผมเลยเอาสำเร็จขึ้นมาชนก่อนแล้วก็ถ้า late game ถ้าหากขึ้นไม่ไหวนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นล้างนะครับ ต้นเกม CC ลัมเบอร์ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมีปัญหากับบัตเตอร์ไฟเนี่ยแหละ ถ้ารับด้วยไหว เกมก็เลยง่ายขึ้นประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวตรงนี้หาเรื่องเลยนะครับอ้าวเจอไวโอตรงนี้ครับโดดใส่เลย แล้วคือเขาต่อครับขอชนหน่อยกันเอ้า ตายเฉย
An enemy.
แรงจัดเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปต่อตรงกลางนะครับเราเลี้ยวนี่ยืนคนเดียวนะยืนลึกด้วยนะครับ เลยกลางแม่น้ำมาครับเจอโอเมจับเลยอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วสามัคคีจัด skill ครับเรียบร้อยครับ แต่ skill มันไฟโผล่ทางเลนบนนะครับเดี๋ยวเดินหายนะ คลิปเข้าด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็น่าจะได้ออกนี่แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปจะเข้าอีก wave นึงนะ ทีมเราไม่ค่อยมีคนทำ wave นะครับเดี๋ยวผมดันให้แล้วกัน เสียดายคลิปไม่ใช่หรอกเดี๋ยวมันตีกันตายเราก็ไม่ได้ตังค์นะครับ ครับเอาคนนี้มาแล้วครับ เฮ้ยบัตเตอร์ไฟตรงนี้ ไล่ถูเลยครับเฮ้ย บัตเตอร์ไฟวิ่งหนี เลเวล9วิ่งหนีเลเวล8โอ้มีคนมาช่วยหน้าหลังเลยครับ แต่อยากได้ครับ โอ้ตอนนี้ไม่ตายโอ้แล้วคนนี้กัดตายครับเรียบร้อยเลย ขอสร้างหน่อยแล้วกันครับ
An enemy has been defeated.
ชนไปชนมา ระหว่างตอนมาหลดป่านะครับอย่าให้โดนป่าเต็มๆแค่นั้นพอ สอนนิดนึงครับโอ้โหโดนป่าไป1,500ขอต่ออีกหน่อยครับตรงนี้ โอ้โหยังอึด โอ้โหมี flicker ป่าอีกเรียบร้อยเลย โอ้คิวเลยเขาต่อครับ coming soon ไปเลย coming soon นิดเดียวโอ้ละเมอโยกโอ้โหเรียบร้อยเลย สรุปตายคู่ครับเรียบร้อย
Has been destroyed.
โอ้ระแวงครับจะไปสร้างมารอดครับ เดี๋ยวกลับเข้าเลนกลางกันนะครับ อันนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของการแท้งของ โตโร่นะครับในการเล่นอากโกนี่นะครับก็จะเห็นได้ว่ามันยืนได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำให้เล่นตามนะ <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้ step ในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าหาก จะเก่งได้เนี่ยก็ต้องใช้ skill 2แม่นๆอย่างเดียวเลยนะ โอ้โหแล้วแวนเอาเรื่องจาก solo queue มารอด เอาละครับอย่างนี้เดี๋ยวช่วยนิดนึง เจอบัสอีกแล้วครับ คิวเลนไปเข้าแถวหลังครับโอ้โหยังเจ๋ง โอ้โหโดนตบกลับครับโอ้โหเรียบร้อยครับวันนี้ตายกันเรียบ ไปครับลัมเมอร์ชนเลย โอ้โหอติสวนครับโอ้โห เดี๋ยวไล่ต่อนิดนึงครับอีก9วิครับมีติครับ โอ้แต่ว่าคิวเลนพอก่อนครับแหม จะถอยก็ได้ครับ <laughs> โอ้เล่นเลนกลางมีวัวครับเราเดียวโดนขึงไม่น่ารอด ไปมานี่โอเมนี่ไปจับเราเลือก2รอบแล้วนะ โตโร่นี่มันได้ตีธรรมดาบ่อยมากเลยนะครับเนี่ยมันได้ตีธรรมดาในการคิวค่อนข้างบ่อยผมเลยเอา ติดรุนคีขึ้นมานะ แล้วก็เวลาไล่ฆ่าคนเนี่ยมันก็เก่งด้วยนะครับ กลับเลนกลางนิดนึงครับตรงดาวเพื่อนเขาตีไปแล้ว บัตเตอร์ไฟกับมาหลอดอยู่เลนล่างครับตอนนี้ เรามีตัดเลือดแล้วนะ สตาร์มีตัดเลือดนะครับเดี๋ยวสร้างหน่อย เดินดุ่มนิดนึงครับ อู้เกือบได้ และนี่ทีมเขาอะเพียบเลยครับถอยกัน แล้วก็ไอเทมที่ต่อไปของเราเนี่ยก็จะเป็นสร้อยเขียวนะครับซึ่งก็จะทำให้ตอล่อเนี่ยมัน regen เลือดได้เรื่อยๆนะแล้วก็มีลด cooldown ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ท่า2เนี่ย skill แรงขึ้นด้วยนะ ชูเลนก็รอจังหวะอยู่นะครับ เดี๋ยวหาเรื่องเปิดไฟเลยครับซาต้าเมนตีนะ อยู่ที่ใจนะครับซาต้า มา ulti บอลนะครับโอ้แล้วซาต้าครับเครื่องตกครับ <laughs> เรียบร้อยเลย
Ally has been defeated.
ผมยืนตรงนี้ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> เวลาสู้กับสองคนนี้นะ ผมก็รอแค่ใช้ท่าสองตอนที่เราเลี้ยวเนี่ยใช้ท่าสองมาแค่นั้นเองนะครับ เป็นมาอีกแล้วครับกดสองสวนเลยครับทีนี้เราก็จะไม่เจ็บเลยนะ <laughs> เขาก็ขี้เกียจสู้เรานะครับเดินหนีไปแล้ว นะครับตรงนี้พอก่อนครับ แต่ก็ตอนนี้มานาเราก็จะหมดนะครับเดี๋ยวผมมาดูทางแถวๆชมบัฟฟ้านิดนึงแต่ว่าบัฟฟ้ายังไม่เกิดนะครับ คนตั้งใจเล่นก็เล่นไปครับคนโยนก็โยนไปครับเกมนี้ <laughs> แวนการ์ดจะเข้าป้อมครับ แวนจัดไหมแวน <laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนไม่มีล้างเดี๋ยวเจอมาหลอดช็อตเดี๋ยวเป็นเรื่อง เดี๋ยวเอาบัฟฟ้าก่อนครับ ให้บัฟฟ้านี่ผมต้องกลับบ้านนะ แล้วโอเมนครับโอ้เฮ้ยโอเมนให้เราด้วยโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าว <laughs> เสร็จแวนอะไรอย่างงี้โอ้งี้ผมต้องกลับบ้านนะมาน้ำหมดนะครับ โอ้เสียดายบัตเตอร์ไฟมาลึกด้วย โอ้มาหลอดนี่เขาขึ้น เอจิตแล้วก็ดับแดงแล้วนะครับ แรงเอาเรื่องนะ โอ้บัตเตอร์ไฟครับไปเข้าทางโอเมนครับแตกเลย โอ้แล้วแวนไปลึกครับตรงนี้ โอ้โหแล้วบัตเตอร์ไฟที่อย่างแรงเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปเอาฟ้าผมคืนก่อน <laughs> คิวเลนครับไปตรงกลางครับจะเข้ารอเลี้ยวครับแต่ว่าโดนสวนมาครับ เราเจอบัตเตอร์ไฟตรงนี้ครับ เอาฟ้ามาให้ผมเถอะบัตเตอร์ไฟ ไปอีกนิดเดียวครับ <laughs> ไม่รอดครับยี่
You have defeated an enemy.
เราไวโอครับโอ้ลัมเบอร์มาช่วยครับ เดี๋ยวผมรอตีก่อนอีก7วิครับ โอ้ไวโอตามใหญ่เลย <laughs> ระยะทางอย่างไกลครับตรงนี้โดนขย่มเลยครับ ไหลเสียบต่อครับโอ้โหเรียบร้อยครับตรงนี้ตอนแรกก็สิคิวเลยไปแล้วนะ โอ้ยังเถื่อนเลย เดี๋ยวต้องแก้แค้นมาหลอดหน่อยนะครับมาหลอดรอบที่เรานี่เขา flicker ปาดเรายอมไปนะ โอ้เรียบร้อยครับคิวเลยปิดให้ครับ ผมอยากฆ่ามาหลอดด้วยตัวเอสักครั้งนึงไง ถ้าฆ่าได้จะดีมากนะ เดี๋ยวดันคลิปนิดนึงครับ ดันหน้าป้อมเขาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเกมนี้ขึ้นโซลิงออร่าน่าจะดีนะครับ แล้วเจอบัตเตอร์ไฟตรงนี้ครับเฮ้ย เดินหลุดมาแบบนี้ครับโอ้โหคิวเลนเก่าครับเรียบร้อยเลยโคตรแรงโอ้โห แล้วก็โซลิงออร่าในเกมนี้นะครับจะทำให้แวนเนี่ยจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สตาร์ก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนของเราเนี่ยก็ท่า2แรงขึ้นนะครับประมาณนั้น กวนๆนิดนึงครับ โอ้มาหลอดตรงนี้ครับแต่มาหลอดนี้ผมต้องมีคนมีต่อเลือดอะมาช่วยตีนะ ไม่งั้นผมสู้ไม่ไหวนะครับ โหแล้วทีมเรานี่ฮึกเหิมจัด เล่นอย่างขาป้อมเลยนะ โอ้มาหลอดทางซ้ายครับเฮ้ยผมอาจจะได้ดังแค้นนะเนี่ย มาครับขยมมาวันนี้ครับเอซิเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้โห อย่างแรง และทีนี้เหลือแค่บัตเตอร์ไฟนะครับ แวนการ์ดนี้จะเข้าป้อมใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าบัตเตอร์ไฟครับเลือกไปกันตรงกลางครับ โอ้โดนใส่เรานะครับพี่ บัตเตอร์ไฟตอนนี้นี่เงินปรับ1,400เลยนะครับ และดาร์คเข้าป้อมครับ โอ้แล้วชนไปตรงนี้ครับแล้วเบรกเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอเคครับจบเกมครับ โอ้เซนนี่เวอร์เกิน อันนี้เราก็มาลองเล่นดูเฉยๆนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงหรือไม่ได้จริงอะไรยังไงนะ ซึ่งผมลองเล่นอากุนี่กับก่อไฟมาแล้วนะครับ ก็โหแรงมากนะเล่นอากุนี่ก่อไฟนะครับเล่นแบบแรงจัดๆเลย แต่ว่าจะมีข้อเสียตรงที่ว่า ของที่จะเลื่อนเนี่ยมันจะขึ้นช้านะครับเพราะว่าเราต้องไปขึ้นอากุนี่กับก่อไฟก่อน ซึ่งพอเราขึ้น ของที่จะเลือดช้าเนี่ยมันก็จะกลับบ้านบ่อยเลยมานี้นะครับ ก็ไม่สุดเท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเซตนี้มากกว่านะเซตที่ขึ้นในเกมนี้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นซนิโอล่าเนี่ยก็เปลี่ยนตามเกมนะครับจะขึ้นอะไรก็ได้ จะขึ้นเป็นเชียวร้อยกับสะท้อนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเกาะกายภาพเราเนี่ยถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะเราจะต้องมีเกาะกายภาพชิ้นหนึ่งนะครับ และก็ในส่วนของ damage ในเกมนี้นะครับก็ทำถึง 25% นะครับแล้วก็ damage ไปถึง 33% ด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าจ่าย damage แล้วก็รับ damage ได้อย่างสบายนะ ก็ถ้าถามว่าเอาไปไต่ rank ได้ไหมก็ไต่ได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้อง ใช้ skill 2แม่นๆนะนี่สำคัญเลยนะครับ ถ้าหากเรา skill 2แม่นเนี่ยบอกเลยว่าเล่นโตโร่เซตนี้เก่งมากเลย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!